สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับขวัญสะใภ้ฟินแลนด์ วันหยุดก็พาลูกสาวกับเพื่อนเขามาทำกิจกรรมวันหยุดกันนะคะ เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เด็กวัยรุ่นที่นี่เขาชอบกันนะเพื่อนๆ อยู่ไม่ไกลจากบ้านขวัญนะคะ อยู่ในเมืองเรานี่แหละ เด็กๆวัยรุ่นเขาชอบมากเลยนะเนี่ยลูกสาวขวัญก็ชอบ มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งก็ไปด้วยกัน2คนนี่แหละค่ะ ขวัญกลัว ขวัญไม่กล้าเล่น ขวัญก็ยืนรออยู่ข้างล่างนี่แหละ อัดวิดีโอให้เพื่อนๆดู มันสูงมากเลยนะเพื่อนๆ มองแบบนี้มันเหมือนมันต่ำนะ แต่จริงๆสูงแล้วก็ไกลมากเลย ขวัญน่ะกับแฟนเดินด้านล่างลัดไปรอลูกฝั่งนู้น เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาจะไม่มีคนรับ เขาจะเด็กไปถึงก็เด็กต้องลงเองนะคะ แต่ว่าฝั่งที่ทางที่เราออกเนี่ย เขาจะมีเจ้าหน้าที่ยืนดูแล ยืนช่วยเหลือ อุปกรณ์เขาก็ปลอดภัยนะคะ ดูปลอดภัยดี ก็เลยให้ลูกเล่นเนาะ เพราะว่ามันสูงมันก็อันตรายอยู่ แต่ก็เราดูแล้วมันโอเค เดี๋ยวเข้าฤดูหนาวนี่ก็ ที่นี่เขาก็จะปิดนะคะ จะไม่ได้เปิดให้เล่นแล้ว เราก็ได้มาแค่ช่วงฤดูร้อน แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ฤดูใบไม้ร่วง ปีหน้าพบกันกับกิจกรรมนี้ใหม่ค่ะ